เป็นครั้งแรกที่จะขอเลขจากปู่องค์ดำเพราะว่าเราเป็นแนวทางให้
ครับผม เพื่อเป็นแนวทางให้กับ FC นะพ่อเนาะ
FC ครับเป็น ครับปกติก็
คุณผู้ชมนะพา FC ไป
มีคนมากราบไหว้ได้อยู่ก็คือมาขอโชคขอลาภ
อืม ครับ
ขอการเงินในคล่องตัวจากที่ผมอยู่กับปู่องค์ดำเนาะ
ครับผม
บางท่านก็มาขอให้สุขภาพแข็งแรงถ้าสุขภาพแข็งแรงก็คือไม่มีโรคก็เป็นลาภอันประเสริฐก็ถือกันลาภเหมือนกันเนาะ
อืม ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็
สวัสดีครับ
บางคนก็มาขอให้การเงินไม่ติดขัด
ช่องมีมาแชร์ตอนนี้เราอยู่กับ
ครับผม
แล้วก็
ช่างจรวดเนาะ
คือเดินทางคล่องอ่ะ
จะปล่อยเลขจะเป็น
เดิน
ครับผม
ครั้งแรกที่
ทางไปไหนก็ให้ปลอดภัยครับก็มีหลายคนที่มาข
ครับ
ปู่องค์ดำนะวันนี้
ครับผม
อทั้งโชคลาภขอทั้งการเงินแล้วก็คนขอความรักก็มี
1 ตุลานี้นะ
ครับผม
มันก็ผมก็
จะได้เลขตัวไหน
<laughs> จริงเป็นความเชื่อเนาะ
สวัสดี
ครับผม
ครับ
ครับพบกับช่อง
ครับทีนี้ก็คือผมก็จะ
ช่างจรวด
ขอท่านคือเป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ไม่เคยครั้งแรกวันนี้ที่ขออ๋
โชค ครั้งแรก
ตั้งแต่ตั้งศาลมาเนี่ยยังไม่
นั่นสั่งมาไม่เคยขอ
อไม่ขอ
อืม
ครับ
มีแต่คนอื่นขอให้
น่าจะหลายงวดเหมือนกันนะงวดนี้
มีงวดที่แล้วมีคนก็ว่าช่างจวดถ้าจับ 192นะถูกเลยนะ
ตัวไหนรอรุ้นนะครับ ฟังกันครับ
อืม
ว่าอย่างนี้แต่ว่าความที่เรายังไม่เคยขอเนาะ
ครับผม
เรายังไม่รู้ว่ารอบเงินนี้จะขอเป็นงวดแรก
ตอนแรกเลยงวดแรก
งวดแรก
อ่ะ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูคุณพ่อทำพิธี
โอเคครับจะไปขอกัน
วันนี้งวดแรกนะงวดแรกของช่างจรวดเลย
กันนะครับ
อ่ะงวดแรกของช่างจรวดนะครับ
มามีแต่คนอื่นขอนะ
ไม่ถึงเงินขอ
เจ้าของ
มันไม่ขอครั้งแรกช่างจรวดขอปู่องค์ดำ
ไม่เคยขอ
จรวดไม่เคยขอกับปู่องค์ดำเลยครั้งแรกนี่เป็นครั้งแรกนะครับ
มา
ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช
ครั้งแรกขอสามตัวตรงๆเลยนะพี่เด้อ
ครั้งแรกของ
ครับ
ทุกคน
ช่างจรวด
ขอสามตัวตรง
เดี๋ยวไปเช็คแป๊บหนึ่ง ครับเดี๋ยวแป๊บขอไปเช็คแป๊บหนึ่งนะ
สาธุสาธุ
อ่ะครับผมงวดแรกนะครับผมของช่างจรวด
อ่ะงวดแรกของช่างจรวดนะครับ FC ทุกคน
วันนี้จะขอเป็นแบบไหนครับ
นะครับผม
เป็นจุดธูป
ขอเป็นล้วงปิงปองครับ
ล้วงปิงปอง
เพราะว่าจากที่คนมาขอล้วงปิงปองแม่น
แม่น
ครับ
อืม
จากสังเกตที่คนมาขอแล้วได้
คือจะล้วงปิงปอง
ครับ
ศาลปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ดูช่างจรวดนะครับ
และครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับของช่างจรวดที่จะได้จุดธูปจุดเทียนบอกกล่าว พญานาค ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะครับ ที่จะ ท่านจะ อธิษฐานขอโชคลาภ จากปู่องค์ดำนะครับ
ใจเย็นเด้อ FC เด้อเดี๋ยวแป๊บนึง หาเลขให้ FC ก่อน
รวยไปด้วยกันนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ
ไปเลย
มีโชค รวยไปด้วยกันนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช เทวาวิสุทธิเทวาภูเชมิทุติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชเทวาวิสุทธิเทวาภูเชมิตติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชเทวาวิสุทธิเทวาภูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคคันทะปริตตัง วันนี้ช่างจวดมาขอเลขปู่องค์ดำเนาะ เพิ่งขอเป็นครั้งแรก
ครับ
ขอให้เปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีให้ มีทรัพย์จากเมืองบาดาลเนาะให้ช่างจรวดได้มีโชคมีลาภ ขอให้ปูงดำประทานพรด้วยเด้อสาธุ
เปิดโชว์เปิดลาภให้ FC ที่ชมอยู่ทุกๆช่องเลยนะครับอ่ะ
ครับเปิดโชคเปิดลาภ ทุกช่อง วันนี้ขอเสียงเลขปิงปองเด้อ
สาธุ ให้ FC ชมเป็นแนวทางนะครับ
ไหนพ่อมดจับเขย่าให้หน่อยแป๊บหนึ่ง
เขย่า
ยกขึ้นยกขึ้นเลยนะครับ
นะ
ยกขึ้นเลยยกขึ้นสูงๆเลยนะ
สูงๆเด้อ
เอา ลุ้นเลขสวยกับช่างจรวดในงวดต่อไปด้วยครับ
คนเขย่าตั้งนะโมด้วย
เดี๋ยวเด้อ
ยกขึ้นหัว
เดี๋ยวเด้อ
ใน FC นะครับใช้วิจารณญาณในการรับชม มาแล้วตัวเลข
7ครับ7
7มาแล้วครับอ่ะ7มาแล้วครับ อ่ะเลข7มาแล้วนะครับ FC เลข7มาแล้ว
เอา9
9โอ้
เลขที่สองเลขเก้า
สองตัวพอ
3
3เลยครับ
79
79นะครับ
โอ้ย8 7 9 8เลขเรียง
798
798 789
789
798ครับ
เอา
798
เอาสองตัวได้
เอาสองตัวก็ได้เผื่ออ่ะ789
สาธุขอให้สองตัวเด้อปูเด้อ
เอาเบอร์แบงค์ด้วยเบอร์แบงค์
เบอร์แบงค์
ที่ทำบุญไปแบงค์หนึ่ง
ได้ จะเป็นเลขแบงค์ไหม
สี่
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 ด้านหน้าสี่
สองตัว
สี่
สี่
เลขคุณครับเลขคุณคงจะแม่นจากที่เฝ้าดู เอ้า
เอ้า
0ครับ
40โอ้โห
นี่ครับ
เอาเบอร์แบงค์เบอร์แบงค์หน่อย
เดี๋ยวดูดิ
40นะครับ7
เดี๋ยวเด้อ
เออ
40นะผมเลขท้ายสองตัวนะครับ
โอ้551เลขแบงค์551
เลขแบงค์
ครับ
551
551
อันนี้เลขแบงค์
สาธุสาธุคอยออกเด้อปู่เด้อ
โอ้ช่วย
ช่วยด้วย
ลูกหลานด้วยครับ
ครับสาธุสาธุสาธุ
สาธุ
ครับฝาก FC ด้วยเด้องวดนี้เลยครับ นี่ครับ ได้เลขแล้วครับ
789
798
798
840
นะครับ
798 798กับ40นะครับ
ครับเลขครั้ง
551ครับ
551
เลข
ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ
ชมนะครับ798กับ40นะครับ
จาก พญานาคนาคลกนะครับปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชเนาะนะครับ อันเจ้าของเป็นผู้มาตั้งแต่ว่าก็ยังบ่ขึ้นได้ขอโศกขอลาบเนาะนะครับมามื้อนี้เป็นวันพระแล้วก็เจ้าของเพิ่นก็จับปิงปอง
789 FC นะพิมพ์ให้หน่อยนะ789กับ40นะ789กับ
798แล้วก็40นะครับ
798กับ40นะครับ
98กับ40
นะครับปู่องค์ดำ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนะครับไผมักก็ตามบ่มักก็ผ่านเนาะนะครับแอดก็นำเสนอเพื่อให้ท่านผู้ชมเอาไปเสพเป็นแนวทางเนาะ
ลูกปิงปองเสียงโชคนะครับผม
สุขมันๆ
เป็นแนวทางให้กับ
ทุกคนครับนะครับ
ที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับผมให้มีโชคมีลาภนะครับผมขอบารมี
ขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมนะครับปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชสวยนะครับ
ให้มีโชคมีลาภด้วยเด้อ
สวยครั้งแรก ของช่างจรวด เด้อเอาดูครับ
สาธุสาธุนะครับ
8แล้วก็40
ปู
ครั้งแรกของช่างจรวดเลยนะ
องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะครับ FC นะครับ ดูบ้านเลขที่เพิ่นก็ได้ด้วยนะครับแต่ว่าเลขเราได้แล้ว
98แล้วก็2ตัว40นะครับ2ตัว40เป็นแค่แนวทางนะครับ ใช้วิจารณญาณในการ ซื้อนะครับเนาะ
ต่อหน้าปู่องค์ดำ
นะ จัดไป
798
โอเคไป
798แล้วก็40นะครับผมท่านผู้ชม
เดี๋ยวผู้ชมเดี๋ยวขอดูแบบชัดๆหน่อยนะครับ
มาหน้าก็เป็นโดมครับ
FC หลายคนหลายท่านว่าเอสถ่าย เลขไม่ค่อยสวยไม่ค่อยตรงนะครับเดี๋ยวแอดถ่ายให้ดูแบบชัดๆเลยครับ ครับมีสองกล้องกันเลยยากนิดหนึ่งนะครับ798กับ40นะครับ
ก่อนครับที่ทำก่อน
โดมเลย
สาธุสาธุ
สั่งผ้าใบสั่งโครงเด็กไปหมดแล้ว
ครับนี่ เป็นตำหนักของ
แก้บน แล้วคนก็มา ขายที่ไม่ออกอะไรก็มา ตามที่เขาดูเขามาแก้บนนะ
ครับ
ครับก็มีโชคลาภการเงินไม่ติดขัดการเงินคล่องอ่ะ
ครับ
ถือว่าได้โชคลาภทุกวัน
ครับผม
แต่โชคลาภวันที่1 ถึง 6ก็ต้องมาขอเองบ้างเนาะ แล้วอยู่ที่เลขเสี่ยงโชคบ้างอยู่ที่เลขด้วยเลขจะเข้าแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะคนมอง
ครับผม
อาจจะมองเลขต่างเราก็ได้ ครับเป็นแนวทาง
เป็นแนวทางเป็นแนวทาง
ครับเป็นแนวทาง
ตกโต๊ะ เอานะครับ ก็คือโครงการต่อไปของ
เราก็คือ
ทำโดม
ทำโดมครับ
ทำโดมนะครับ
ถ้างวดหน้าก็มาก็จะเห็นโดมแล้วท่านจะได้มาแบบกราบไหว้แบบ สะดวกสบายขึ้นครับก็ฝาก FC ใครที่จะผ่านมาก็ จากสีขอสายรัตนะมีคนถามในช่องของ พี่อ้อเนาะ
ครับ
ว่าเส้นทางไหน ผมได้เปิดก็คือทุกช่องช่องบ่าวศักดิ์ด้วยช่อง
ครับผม
พี่ อะไรนะขุมทรัพย์พญานาคบ๊อบชาแนลแล้วก็ประโยแล้วก็ทุกช่องแล้วก็ร่มโพชาแนล เพชรพารวย <laughs> แล้วก็พี่มณีชาแนลคือจากที่ทุกคอมเมนต์ FC ที่ทักมาว่าอยู่เส้นทางไหนบอกว่า อยู่สายสีขอรัตนะประมาณ 10 กิโลเมตรแล้วก็เลี้ยว ซ้ายมาประมาณ 2 กิโลครับก็จะเจอศาลปู่ดำมากราบไหว้ขอโชคขอลาภได้
ครับ
ถ้าอยากได้โชคทาง ตัวเลขก็ต้องมาเองด้วยเพื่อความมั่นใจนิดนึง ว่าเลขทางจดไปบางทีอาจจะไม่โดนใจท่าน หรือท่านดูเป็นแนวทางก็คือเป็นแนวทางของลอตเตอรี่
ครับ
ใบสองใบครับเป็นการ
เดินทางมาขอเองได้เลย
ขอเดินทางมาขอได้เลยครับ
บ้านอะไร
อยู่บ้าน โนนขวาวตำบลขวาวใหญ่ ครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ก็ฝากขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาดู ช่างจรวดวันนี้นะครับขอบคุณในความเมตตาที่เข้ามาดูก็ติชมได้ครับ คือทุกคนคำติชมนั้นเป็นเหมือนเป็นครูเราอะครับ
ครับ
แต่ถ้าชมอย่างเดียวก็จะไม่รู้ข้อบกพร่อง ถ้าติชมก็จะเป็นแนวทางแก้ไขปรับปรุงต่อไป ก็คือว่ามันเป็นโลกกระทำแปดเนาะ สรรเสริญนินทามีทุกข์มีสุขมียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภก็อยู่ในนี่ครับ แต่ถ้าเรามีความรักต่อกันฉันพี่ฉันน้อง มนุษย์เรามีโลภโกรธหลงเนาะรักโลภโกรธหลงแต่ถ้าเรามีความรักแล้วโลภโกรธหลงก็จะไม่มี
ครับ
ครับสุดท้ายนี้ก็ให้ FC ฝากเลข
สุดท้ายนี้
งวดนี้ เดี๋ยวรอดูนาน ฝากเลขเนาะงวดนี้เนาะ FC ทุกท่าน798กับ40
798
กับ 40
กับ 40 ก็อย่าเพิ่งเชื่อ100%คือไปวิเคราะห์ว่าตัวเลขไหนมาไม่มาเพราะการเสี่ยงเลขก็คืออยู่ที่ดวงแต่ละคนเนาะให้ท่านไปแล้วก็ใช้วิจารณญาณนะครับ
ครับ
ครับว่าเลขเป็นแนวทางเฉยๆว่ารัฐบาลไทยได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ใบสองใบ
ครับ
ครับ
ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมครับก็ขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีกำลังใจที่ต่อสู้กับงานต่อไปแล้วก็
ครับผม
ให้โชคดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับช่างจรวดนะครับผู้มีเซนส์นะครับ สายปูพญานาคนะครับ
ครั้งแรกไม่เคยจับ ครั้งแรกไม่เคยจับปิงปองเลย
ครับผมครั้งแรกจับปูครั้งแรกนะครับ สาธุ FC ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมคุณรับสวัสดีครับผม